ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรองเท้าเป็นรีวิวครั้งแรกในชีวิตที่ ผ่านวิดีโอ ส่วนใหญ่จะรีวิวใน Facebook Twitter นะครับ ก็จริงๆวันนี้รองเท้าที่จะมารีวิวนั้นได้มานานมากแล้ว นะ แล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสรีวิวมันเป็นรองเท้าที่ชอบมากๆนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ชมเลยนะ เป็นกล่อง Nike หลายคนยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมเป็นกล่องสีแดง จริงๆ Nike Sportswear หลายคนอาจจะคุ้นเคยในกล่องสีน้ำตาล นะครับ แต่ทาง Nike ได้เปลี่ยนเป็นกล่องสีแดง นะครับ โดยมีสัญลักษณ์ Nike สีขาวแล้วก็ Swoosh สีขาว นี่ครับ รอบด้านเลย อ่า มาพูดถึงแท็ก ป้ายแท็กก็ยังคงเป็นสีแดงอยู่สดใสสวยงามมากนะฮะ จะเขียนว่า Nike Rosherun เอฟ บี นะครับ เอฟ บี ย่อมาจากอะไร เอฟ บี ย่อมาจาก Football Pack นะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างดังเลยแหละ นะครับ ก็คือ Nike Rosherun เอฟ บี Leopard นะครับ โอเค เปิดกล่องเลย นะครับ อ่า ต้องบอกกันว่าได้มานานแล้วฮะ แต่ไม่เคยได้รีวิวสักที ก็เลยอาจจะดูโทรมๆนิดหน่อย ก็ขออนุญาตรีวิวแค่ข้าง ข้างขวาดีกว่านะฮะ ข้างขวาข้างเดียว ครับ ก็คือประวัติก่อน ของ Nike Rosherun จริงๆ Nike Rosherun เนี่ยจะมีอีกแบบคือ Nike Rosherun ธรรมดา จะต่างกันตรง Swoosh Swoosh ของ Rosherun ธรรมดาจะอยู่ตรงนี้ครับ สองด้าน แต่ เอฟ บี จะอยู่ตรงนี้ นะฮะ อันเดียว นะครับ คือ Nike Rosherun เนี่ย ประวัติก็เลยก็คือเริ่ม ผลิต เอ่อ เริ่มคิดค้นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ โดยดีไซเนอร์ชื่อ Dylan Large ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยชื่ออ่านยากมากนะฮะ สะกดยากมากจริง Dylan Large นะครับ คือเขานับถือวิถีแบบเซนของญี่ปุ่น นะครับ วิถีแห่งเซนคือวิถีที่เรียบง่าย นะครับ สงบ เขา อยากทำรองเท้าที่ มีราคาหนึ่งเลยถูก คือต่ำกว่าร้อยดอลลาร์นะครับ สองดี สาม ดีไซน์ล้ำสมัยสวย ใส่แฟชั่นได้ นะครับ ซึ่ง เป็นโจทย์ที่บอกเลยว่ายากจริงๆ นะ ถูกดีเท่ มันจะมีไหม นะครับ เขาก็เลยได้ เอาไอ้วิถีแห่งเซนที่เขานับถือเนี่ยมา ออกแบบเจ้า Roshe Run ตัวนี้ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ จะออกคล้ายๆรองเท้าของ ลัทธิเซนนะฮะ หรือพวกนักบวช นะ ต้องบอกก่อนว่าที่ชื่อ Roshe Run เนี่ย จริงๆมันไม่ได้ชื่อ Roshe Run หรอก จริงๆมันชื่อโรชิรัน นะครับ แต่คำว่าโรชิเนี่ยเป็นชื่อของ ถ้าจะไม่ผิดหัวหน้านักบวชมั้ง ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเป็นชื่อของหัวหน้านักบวช นะครับ สะกดก็คือ R O S H I โรชิ แต่เขา เหมือนว่าเอาชื่อคนมาตั้งชื่อรองเท้าอะครับ อ่า คือคนถือมั้ง เขาก็เลยเปลี่ยนจากตัว I เป็นตัว E เป็น Roshe Run นั่นเองนะฮะ ก็ ราคาอยู่ที่ ต่ำกว่าร้อยดอลลาร์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นะ เจ็ดสิบ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เจ็ดสิบ ดอลลาร์มั้ง แต่ต่ำกว่าร้อยดอลลาร์ เมืองไทยขายอยู่ สองพัน บาทถ้วนนะฮะ สองพัน บาทถ้วนเลย ถือว่าถูกมากๆ กับรองเท้าเจ๋งๆอย่างนี้ โอเค <coughs> ขอโทษด้วยนะฮะ เริ่มจาก รีวิวก่อน อ่า หน้าผ้าก่อน upper หรือทั้งหมดเลย upper ทั้งหมด ก็จะทำมาจาก ผ้าไนลอนนะฮะ ซึ่ง มันจะระบายอากาศดี เบา ราคาไม่แพงนะฮะ แล้วก็ปริ้นลายเสือ น่าจะเสือชี เสือชีต้ามั้ง หมดเลย อ่า เสือชีต้า หมด ทั้งหมดรอบรองเท้าหมดเลยฮะ ด้วยสีดำ นะครับ แล้วก็จะมี swoosh อยู่ตรงนี้ ตรงส่วน swoosh นี้จะเป็นสีไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า จะเป็นสีนีออนนะฮะ ก็คือ อ่า สี สีนีออนอะ <laughs> จำชื่อสีไม่ได้ จะเป็นเขียวเรืองแสงอะ ที่ง่ายๆก็คือเขียวเรืองแสง แต่หลายคน ตอนที่ออกมาใหม่ๆ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ มัน glow in the dark หรือเปล่า อ่า เป็นสีสะท้อนแสงที่มือหรือเปล่า ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ใช่นะฮะ เป็นปริ้นธรรมดา นี่ ไม่ ไม่ได้ glow in the dark อะไร ส่วน outsole นะฮะ ก็ คงขออ่านชื่อนะฮะ เพราะยาวมาก วัสดุทาง outsole เนี่ย ทาง Nike ชื่อว่า Nike Natural Motion Waffle Pattern นะฮะ หรือ โฟมแบบ อี วา ข้อดีของโฟม อี วา คือถูกเบา สบายนะครับ เบามากๆ ถ้าผมเคยชั่งไปครั้งหนึ่งไม่แน่ใจ แต่ เบามากๆฮะ เบา เบาจนแบบ โอ้โห เหมือนใส่เท้าเปล่าเลยทีเดียวนะครับ อ่า มาถึงตรงเชือกครับ เชือกก็จะเป็นเชือกกลมเส้นเล็กนะ เล็กกว่าเชือกของสเตฟานอีกนะฮะ Nike Zoom Stefan Janoski จะเชือกเล็กกว่า แล้วก็จะไม่ดูพรีเมียมเท่าสเตฟานจานอฟสกี้นะครับ อันเล็กๆนะฮะ ตรง ตรงลิ้นรองเท้าจะมีป้าย swoosh อยู่สีดำนะครับ ด้านหลังก็จะมีหูหิ้ว เผื่อไปวิ่งไปเข้าฟิตเนส หรือใส่สบายๆก็ไม่ว่ากัน insole ครับ ขออนุญาตแกะ insole ให้ดูนะฮะ อาจจะเลอะนิดหน่อยเพราะใส่ไปแล้วนะครับ insole จะเป็นโฟมนิ่มๆนะฮะ หลายคนบอกเป็นลูน่าหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่พื้น ไม่ใช่ลูน่านะฮะ ธรรมดา นิ่มมากๆ อาจจะเลอะนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะฮะ ใส่ไปแล้วนะครับ คือมันถูกและเบา จะนิ่มมากๆฮะ ออกแบบมาเพื่อสวมใส่กับใส่ถุงเท้าก็ได้ หรือใส่เท้าเปล่าเลยก็ได้ สบายๆ ถอดออกมาล้างได้นั่นเอง แห้งเร็วมากนะครับ ก็เอ่อเป็นรองเท้าที่ผมแนะนำเลยนะฮะ ถ้าใครอยากหารองเท้าที่ใส่สบาย ใส่วิ่งได้ เข้าฟิตเนสได้ ใส่ชิลๆ เปียกน้ำไม่เป็นไร พังก็ทิ้งนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำ อาจจะไม่ต้องเป็น Leopard ก็ได้ อาจจะเป็นตัวสีอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็อาจจะมีตัวพรีเมียม แต่ตัวพรีเมียมจะเป็น Roshe Run ธรรมดา ราคาก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ใครสนใจ ใครมีข้อสงสัยหรือผมพูดผิดตรงไหน ข้อมูลผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะเป็นการรีวิวครั้งแรกแบบวิดีโอ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง เพราะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอบคุณครับ เอาไว้เจอกันคู่ใหม่ น่าจะเป็น Luna Flyknit Chukka ที่จะเอามารีวิวกันนะครับ ก็ขอบคุณครับ เจอกันคู่หน้านะครับ